อยู่ไหนอะอยู่แถวๆนี้แน่ๆ หาไม่เจอ หากคุณพบปัญหาในการถ่ายภาพแล้วคุณหาเมนูที่คุณไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยเจอในวันนี้ ผมมีวิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้เมนูที่คุณหาไม่ค่อยเจอ กลับมาใช้งานง่ายๆ ด้วยกล้อง Alpha ของ Sony ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการหาเมนูที่ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วหาไม่ค่อยเจอสักที วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆ มาให้ชมกัน แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ รบกวนฝากกดไลค์นะครับที่ Facebook Page นะครับ Sony Digital Camera Thailand นะครับ รวมไปถึงตามไปกด Subscribe กันที่ช่อง YouTube Sony Thai กันด้วยนะครับ ครับมาพบกับปัญหาโลกแตกนะครับสำหรับคนที่ถ่ายภาพแล้วนะครับ มีบางเมนูที่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ และเราก็หามันไม่ค่อยจะเจอสักที วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับสำหรับการใช้กล้อง Alpha Sony ให้คุณสามารถเข้าถึงเมนูได้รวดเร็วที่สุดครับ ก่อนอื่นครับเรามาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับตัวกล้อง Alpha ของ Sony กันก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ากล้องโดยปกติแล้วจะมีปุ่มอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งกล้องของ Sony ก็สามารถปรับตั้งค่านะครับ ในการที่จะตั้งค่าปุ่มต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานของช่างภาพแต่ละท่านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องหลักในวันนี้ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องการตั้งค่ากล้อง Sony กันก่อนนะครับ อันดับแรกครับ เราจะสังเกตว่ามีปุ่มเยอะแยะมากมายที่อยู่ภายนอกของกล้อง Sony นะครับ ซึ่งปุ่มพวกนี้ครับก็เป็นปุ่มที่จะสามารถนะครับให้คุณตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ที่คุณคิดว่าคุณใช้บ่อยที่สุดนะครับ อาจจะ custom มาเป็นที่ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ หรือปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนหลังกล้องของเรานั่นเองครับ ต่อมาครับสำหรับคนที่เซตค่ากล้องนะครับ ปุ่มต่างๆ จนหมดแล้วนะครับ แล้วยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถกำหนดฟังก์ชันที่ต้องการนะครับ ไว้บนตัวกล้องได้ทั้งหมด เราก็ยังมีอีกหนึ่งปุ่มนั่นก็คือเจ้าตัวปุ่มฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ซึ่งปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆ คนก็คงทราบวิธีในการตั้งค่ากันแล้วนะครับ โดยเรายังมีอีก สิบสอง เมนูที่คุณสามารถ custom เข้าไปได้ในตัวกล้องของ Sony ครับ ผมเชื่อว่าอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆ คนเคยเจอนั่นก็คือ อาจจะมีบางเมนูที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ แต่ว่าคุณเข้าไปหานานๆ ครั้งทำให้คุณจำไม่ได้ว่าเมนูนั้นอยู่ตรงไหน และคุณจะต้องเสียเวลาในการหาเมนูนั้นเป็นเวลานานนั่นเองครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมีวิธีนะครับ ให้คุณใช้เวลาที่คุณยังไม่รู้ว่าจะไปถ่ายภาพที่ไหนนะครับ มา custom ตัว My Menu ของกล้อง Sony กัน ดูซิว่าวันนี้นะครับ เราจะสามารถเข้าไปถึงการใช้เมนูของกล้อง Sony ได้ง่ายขึ้นอีกยังไงบ้างครับ ครับ และที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ นั่นก็หมายถึงตัว My Menu Setting ของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราตามไปดูวิธีการตั้งค่า My Menu ของเรากันนะครับ ครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักเกี่ยวกับ Setting นะครับ My Menu ของเรากันเลยนะครับ วิธีการ Setting นะครับ สังเกตแท็บง่ายๆนะครับ เวลาเรากดเมนูเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนไปที่นะครับ แท็บรูปดาว อันขวาสุดเลยนะครับ ก็จะขึ้นโชว์หน้า My Menu Setting นะครับ ก็มาที่เมนู Add Item นะครับ มันก็จะสามารถให้เรานะครับ Add ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เราใช้แล้วหาไม่ค่อยเจอหรือที่เราใช้เป็นประจำนะครับ นอกจากปุ่ม Custom Key หรือปุ่มฟังก์ชันแล้วก็สามารถมาเพิ่มที่นี่ได้นะครับ โดยวิธีการ Add ฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ Add Item ครับ แล้วก็ให้เลือกนะครับ เมนูต่างๆที่อยู่ในกล้องทั้งหมดนะครับ จากที่เราเห็นนี้เราจะเห็นทั้งหมด สามสิบห้า หน้านะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะหาเมนูเยอะแยะมากมายอย่างนี้ครับ คงจะใช้ระยะเวลาในการหาค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีวิธีง่ายๆดังนี้ครับ ให้เรากลับออกมาก่อนครับ แล้วเราละครับ ลองทำการสำรวจตัวเองก่อนว่า ในการติดตั้งเมนูต่างๆเนี่ยควรจะแยกหมวดหมู่เป็นตัวเองไว้ก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นสำหรับผมแล้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็จะต้องคอยมาหาแล้วก็เสียเวลาในการกดหาพอสมควรนะครับ และวิธีการแยกหมวดหมู่นะครับ ผมอยากให้แยกดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือสำหรับหน้าที่เป็นภาพนิ่ง หนึ่ง ชุดนะครับสำหรับหน้าที่เป็นสำหรับคนถ่ายวิดีโอก็อีก หนึ่ง ชุด หรือสำหรับบางท่านนะครับที่ทำ live streaming นะครับ ก็ให้แยกออกมาเป็นอีกสักหนึ่งหน้านะครับ แล้วเราลองดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องคอยมาเปิดหาอยู่บ่อยๆ และใช้ระยะเวลาในการหาค่อนข้างนานนะครับ ผมยกตัวอย่างเมนูง่ายๆ อันดับแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมในการถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ยทุกๆ ครั้งเนี่ยผมจะต้องทำการ format ตัวการ์ดของผมเอง และผมจะต้องคอยมาหาเมนู format นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เวลาเราจะไปหาเมนู format เนี่ยเราจะมีวิธีการติดตั้งและจดจำง่ายๆยังไงนะครับ ปกติเมนู format นะครับก็จะอยู่ในรูปกล่องเครื่องมือ แล้วผมก็กดหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมจะเจอตัวนี้ครับ format ครับ วิธีการจำง่ายๆในการกลับไปหาเมนูใน My Menu Setting นะครับ ให้เราจำแท็บด้านบนครับ ที่เขียนว่า Setup ห้า นั่นหมายความว่าในหัวข้อ Format ของเมนูกล้องนะครับ จะอยู่ที่หน้า Setup ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ Setup My Menu ของเรานะครับ เราก็กลับไปที่ตัว My Menu นะครับ กด Add Item ครับ แล้วก็สังเกตแท็บด้านบนนะครับ มี สามสิบห้า หน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้จำเมื่อสักครู่ เราจะใช้ระยะเวลาในการ setting ค่อนข้างนานนะครับ แต่เมื่อสักครู่ครับเมนู Format เนี่ยจะอยู่ในหน้าที่เรียกว่า Setup ห้า นะครับ ผมก็ลองกดหาเนี่ยครับหน้า Setup ห้า ก็จะมีตัวคำว่า Format ซึ่งเป็นเมนูที่อยู่ในหน้าเดียวกันที่เราไปดูเมื่อสักครู่นั่นเองครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ตกลงนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ กล้องก็จะให้เราเลือกบันทึกว่าจะให้ฟังก์ชันที่เราต้องการเนี่ยครับอยู่ที่หน้าไหน จะสังเกตเห็นว่านะครับ เลื่อนไปดูนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถ setup เข้าไปได้ถึง ห้า หน้านะครับ แต่ละหน้าก็ประมาณ หก เมนู รวมๆแล้วเราก็สามารถ setup เข้าไปได้ถึง สามสิบ เมนูด้วยกันนะครับ อ่ะ ผมจะลองนะครับ เป็นหน้าแรกนะครับสำหรับตัว Format Card นะครับ ผมก็กด Add เข้าไปที่หน้าแรกเลยครับ อ่า add เข้าไปแล้วนะครับ ลองกดกลับไปดูครับ ตัวหน้า My Menu Setting นะครับ ที่ไว้สำหรับการ add ต่างๆนะครับ ก็จะโดนขยับไปเป็นหน้า สอง นะครับ เมื่อสักครู่เรา add คำว่า format ที่หน้า หนึ่ง นะครับ เลื่อนไปที่หน้า หนึ่ง จะเห็นคำว่าเมนู format โผล่เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่า วันนี้ถ้าเกิดผมอยากจะ set up My Menu ของตัวเองเป็นหมวดหมู่ ผมจะ set up เป็นแบบไหนกันบ้างครับ มาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับการ format card บ่อยๆของผมแล้วนะครับ โดยปกติอาจจะมีบางครั้งนะครับที่ผมจะ custom ปุ่มต่างๆนะครับ อีกหนึ่งเมนูเวลาที่เราจะ custom โดยปกติแล้วครับ มันจะอยู่ที่กล้องหมายเลขสองใช่ไหมครับ และอยู่ประมาณหน้าท้ายๆ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหน้าพวกนี้ครับ ไว้สำหรับเรา custom อยู่เสมอ แล้วเรามักจะจำไม่ได้ว่าอยู่หน้าไหน และมักจะเสียเวลา หลักการเดิมเลยครับ จำที่หัวข้อด้านบนครับ Custom Operation หนึ่ง นะครับ มีทั้ง Custom Key ภาพนิ่ง Custom Key Video หรือแม้กระทั่งเมนูฟังก์ชันเมนูเซตนะครับ ซึ่ง สาม เมนูนี้ผมก็ใช้ค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นผมอาจจะเซตไปใน My Menu ให้ดูแล้วกันนะครับ อย่าลืมจำ Custom Key Operation หนึ่ง นะครับ เรากลับไปที่ My Menu นะครับ กลับมาที่ Add Item ครับ กดเลือกเข้าไปครับ แล้วลองหาครับ Custom Operation หนึ่ง อ่า อยู่หน้านี้เห็นไหมครับ หน้า ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมใช้บ่อย ผม add เข้าไปเลยครับ และให้อยู่ที่หน้า หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Custom Key ที่เป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ ผมก็ add เข้าไปที่หน้า หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันเมนูเซตครับ add เข้าไปครับ หน้านี้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็กลับไปดูครับ ตอนนี้นะครับที่หน้า My Menu หนึ่ง เราก็มีทั้ง Format นะครับ Custom Key ภาพนิ่ง Custom Key Video แล้วก็ฟังก์ชันเมนูเซต อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ เรายังมีทิปสำหรับ My Menu อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก่อนจะจบกันไปนะครับ จะสังเกตว่ากล้องของ Sony ครับ โดยปกติแล้วครับ เวลาเราเลื่อนเมนูไปที่ไหนก็ตามครับ สมมติว่าผมเลื่อนมาที่หน้า Network หนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อเราออกจากหน้าเมนูนี้ครับ แล้วเรากดเมนูเข้าไปใหม่ครับ มันจะกลับไปที่หน้าสุดท้ายที่เราออกจากเมนูนั่นเองนะครับ ทำให้เรานะครับเสียเวลานะครับในการที่จะต้องกลับมาที่ตัว My Menu Setting ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นครับสำหรับกล้องรุ่นใหม่ๆของ Sony นะครับ เป็นบางรุ่นนะครับ เป็นบางรุ่นนะครับ จะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Display from My Menu นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดท่านใดคิดว่า Setting ในเรื่องของ My Menu ไว้เรียบร้อยแล้วจนพอใจแล้วนะครับ ผมแนะนำให้กดเป็น On ไว้ครับ หลังจากนี้ครับ ไม่ว่าเราจะออกจากเมนูหน้าไหนก็แล้วแต่ แต่เมื่อเรากดเมนูครับ กล้องจะทำการมาที่ My Menu Setting ของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมลองกลับไปที่หน้าเมนู Playback ก็ได้ครับ หน้าสองทับสี่นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ตั้งค่าเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อเราออกจากหน้าเมนูและกดเมนูกลับมา มันจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ ผมออกจากเมนูครับ แล้วผมกดเมนูอีกครั้งครับ เห็นไหมฮะ มันจะกลับมาที่ My Menu Setting ของเราทันที ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ในการเข้าถึงตัวเมนูที่เรา custom ไว้ทั้งหมดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่า My Menu Setting ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในระหว่างที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะไปถ่ายภาพที่ไหน เบื่ออากาศร้อน เบื่อฝนตก คุณก็สามารถใช้เวลาในการที่จะเตรียมพร้อมออกไปถ่ายภาพ ที่เพื่อเมื่อถึงเวลาที่คุณถ่ายภาพแล้ว คุณจะสามารถเข้าถึงการตั้งค่าเมนูต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ได้ง่ายขึ้นครับครับ และก่อนจากกันไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสินค้า Sony ก็สามารถติดต่อที่ Sony Store ทั้ง หก สาขาได้นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ เราก็มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ